สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับป้อมซ่าคือเจ้าคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิพาเพื่อนๆมาขยายเนี่ย ดอกหัวใจเนาะภาษานอร์เวย์มันสิชื่อว่า Hjerteranke นะเดี๋ยวป้อมซ่าสิขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็อ่าให้เพื่อนๆไป search เบิ่งว่าอ่าอ่าเขามีลักษณะแบบใดดอกเขาเป็นแบบใดคือแบบมันยาวมันยาวจนตกถึงพื้นจ้ะพี่น้องดู ความยาวของเขา อ่าพอมันยาวขึ้นเยอะ มันจะเป็นอ่าคล้ายๆไม้เลื้อยเนาะ มันจะเป็นแบบไม้เลื้อยแล้วก็อ่าเลื้อยยาวลงไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้มันตกถึงพื้นแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็เลยสินี่ล่ะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์อ่าดอกเอ่อดอกหัวใจเนาะป้อมซ่าเรียกว่าดอกหัวใจเนี่ย เนี่ยโคนต้นเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็สิเลื่อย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 ลงมา เลื่อยลงมาเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยล่ะ อ่าพอมันยาวหลายขึ้นเนาะเขาเขาเขาสามารถขยายได้จ้ะ เอ่อพี่น้องเบิ่งเอาว่าเอ่อกระถางขนาดเนี่ยต้นแค่เนี้ย ต้นเล็กนิดเดียวเนี่ย ร้อยกว่านะ อ่าโคนรากของเขามันก็สิบ่ได้อันหลายในกระถางหนึ่งแต่พอมันยาวมันเลื้อยขึ้นแบบเนี้ยเป็นไม้เลื้อยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สวย มันเฮ็ดให้แบบว่าอ่า บ้านเรามันดูแบบว่าอ่อนช้อยดูแบบแบบถ้าผู้ใดเลี้ยงต้นไม้ก็ อ่า คือบ่ทื่อจนเกินไปเนาะบ่เป็นแบบว่าไม้ต้นที่แข็งจนเกินไปเราก็สามารถเอาอันเนี้ยมาประดับให้มันดูดูอ่าอ่อนช้อยภายในบ้านเราเนี่ยป้อมซ่าก็ปลูกไว้เขาก็ยาวอ่าป้อมซ่าเคยปลูกอ่าเอ่อดอกหัวใจนี่เทื่อหนึ่งแต่ว่าต้องถิ้มไปเพราะว่าอ่า มันเป็นเพลี้ยแป้งถ้าเพลี้ยแป้งขึ้นนี่คือเอาบ่อยู่จ้ะตายอย่างเดียวเพลี้ยแป้งของป้อมซ่าคิดว่าตอนนั้นเกิดจากสาเหตุของอ่า ดอกกล้วยไม้กล้วยไม้นี่สิมีเพลี้ยแป้งพอเพลี้ยแป้งเสร็จปุ๊บเราบ่รู้วิธีกำจัดก็คือปล่อยไปก็เพียงแต่ว่าหาอิหยังมาฉีดให้เพลี้ยแป้งนี่หายไปแต่จริงๆจริงๆแล้วผิดวิธีตอนนั้นป้อมซ่าบ่รู้ก็ยังคงเลี้ยงไว้อยู่แต่ว่าพักหลังๆนี่สักค่อยสังเกตว่าถ้ามีเพลี้ยแป้งปุ๊บนี่คือ ป้อมซ่าสิบ่รักษาเลยเราสิบ่รักษาเลยเราก็ทิ้งไปเลยทิ้งดอกไม้นั้นไปเลย อ่า ก็เนี่ยล่ะเคยเลี้ยงไว้เที่ยหนึ่งก็เลยแบบว่านานบ่ตัดตัดสินใจที่จะบ่เลี้ยงอีกเพราะว่ารู้สึกว่ามันเพลี้ยแป้งโดนแล้วมันตายแล้วบ่อยากเลี้ยงอีกก็เลยแบบว่าเออลองลองเอามาเลี้ยงอีกอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าอ่าอ่ามันเจอเพลี้ยอีกเราก็ต้องเฮ็ดแบบเก่าเพราะว่าการที่เจอเพลี้ยแป้งนี่เอาคืนยากจ้ะเพราะว่าอ่าอยู่นอร์เวย์เนาะมันเลี้ยงอยู่ในบ้านตลอดจ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยขึ้นเนี่ย อยู่ในบ้านมันอากาศมันบ่ค่อยได้ถ่ายเทสะดวกแล้วก็ถ้ามีเพลี้ยนี่มันสิแบบว่าลามไปหากันอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตต้นไม้เราว่ามีเพลี้ยแป้งบ่โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งสิขึ้น สิขึ้นมากในต้นกล้วยไม้ แล้วก็นี่ล่ะอันนี้ต้น โป๊ยเซียนของป้อมซ่า โป๊ยเซียนนี่เลี้ยงง่ายไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอ่าแมลง บ่ค่อยมีแมลงหรือว่าบ่ค่อยมีปัญหาจ้ะในการเลี้ยงโป๊ยเซียนเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ มันยาวมันยาวเกินไปแล้วยาวลากพื้นแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับการขยายพันธุ์อ่าดอกหัวใจเนาะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อ ถ้าไปซื้อกระถางหนึ่งอ่ะกว่ามันจะยาวได้ขนาดนี้นะ ถ้าซื้อมาแบบยาวขนาดนี้เนี่ยแพงเพราะว่าตอนที่ป้อมซ่าซื้อมานั่น ตอนที่ป้อมซ่าซื้อมานั่นเขาสิคดเขาสิคดความยาวมันอยู่ในนี้แต่มันก็บ่ได้ยาวคักมันบ่ได้ยาวคักเลยจ้ะพี่น้อง เขาขดไว้ในนี้เฉยๆนิดเดียวเองพอเราเอามาเลี้ยงมันยาวขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆ อ่าดอกหัวใจนี่เขาสิเอ่อชอบแสงแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะงั้นแล้วป้อมซ่าก็เอามาตั้งไว้ให้มันโดนแสงแต่จริงๆแล้วควรจะให้แสงโดนอ่าลำต้นของเขาโดนอ่า เอ่อลำต้นเพื่อที่แบบว่าเขาจะได้สังเคราะห์แสงเนาะ ถ้าเอาไว้ที่มืดจนเกินไปมันก็สิเฮ็ดให้แบบว่าใบ บ่ค่อยงามถ้าเราบ่เบิ่งไกลๆสังเกตเบิ่งอ่าเนี่ยจ้ะ เห็นไหมเนาะ นี่ถ้าสังเกตดูเขาก็จะมีความ ความสวยดอกเขาจะเป็นเหมือนเอ่อ ดอกเขาจะเป็นเหมือนรูปหัวใจ มีลายเล็กๆน่ารักเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มาทำการอ่า อ่าขยายพันธุ์กันเลยจ้ะป้อมซ่าสิเลือกเอาแค่ เลือกเอาแค่ไหลไหลหนึ่งเอาเครือเครือหนึ่งพอ เนี่ย เพราะว่าเครือเครือหนึ่งสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลย สามารถขยายพันธุ์แล้วเอาไปแบ่งให้กับอันเพื่อนๆหรือว่าไปเป็นของขวัญได้เลี้ยงได้สักพักหนึ่งอ่าการขยายพันธุ์กว่ามันสิยาวป้อมซ่าคิดว่าน่าจะประมาณสองเดือน วันนี้เราจะขยายพันธุ์ด้วยการใช้มอสมอสจุ่มกับน้ำ โอ้ยทำไมมันพันกันอย่างนี้ พันกันเยอะมาก ตอนนี้มืดแล้วจ้ะพี่น้องประมาณสามทุ่มสองหรือสามทุ่มนี่แหละ แต่ว่าก็ว่าเป็นหยังเขาเอาแสงใส่ได้อยู่ ป้อมซ่าก็สิตัดตัดตรงนี้เลย อ่ะเห็นไหม ตัดเลยตรงนี้ โอเค เอาแค่เครือเครือหนึ่งเนี่ยคือคือแบบว่าเหลือเฟือละ ไอ้ส่วนที่เหลือไอ้ส่วนที่เขาตัดไปเนี่ยบ่ต้องห่วงว่าเขาสิเนี่ยเดี๋ยวเขาสิแตกเอ่อแตกกิ่งออกมาจากเอ่อ ตัวแม่ตัวเก่าเขาเขาสิแตกกิ่งมาเรื่อยๆเราไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตายหรือ เขาจะไม่งอกใหม่งอกใหม่งอกใหม่อยู่แล้วแน่นอน ไปเราไปชำกันป้อมซ่าใส่มอสมอสก็เอาจุ่มน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว หรือสิชำลงอัน ลงดินเลยก็ได้จ้ะชำลงดินเลยก็ได้หรือ จะปักชำในในขวดโหล ตัดอย่างนี้แล้วไปเอาไปชำในน้ำ ไปชำในน้ำได้โอ้ยมันยาว ยาวคักพันกันมาที่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเอ่อมอสจ้ะพี่น้องป้อมซ่าเอาแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็แช่น้ำใส่มอสไว้ถ้าเกิดว่าผู้ใดสิแบบปักชำใส่มอสคือป้อมซ่านี่ล่ะเราก็มีมอสแล้วก็แช่น้ำไว้ให้ชุ่ม หรือจะปักชำลงดินเลยก็ได้ที่ป้อมซ่าปักชำใส่อัน ใส่ขวดโหลถ้าเราจะปักชำใส่ขวดโหลก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใครอยากจะทำ สังเกตไหมเอาจุ่มลงน้ำนี่รากเขาก็สิขึ้นมา อ่าเราจะเห็นรากเขาออกมานิดนึง ทำทำอย่างนี้ก็ได้ มันมีวิธีการทำหลายวิธีในการขยาย ต้นไม้เนาะถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ เอาตามที่ตัวเองสะดวกนะคะ แต่ว่าป้อมซ่าสิปักชำหลายในจักหน่อยก็เลยแบบว่าเอาใส่อ่ามอสแล้วก็มาเบิ่งกันปักชำของป้อมซ่าก็จะตัดเอาส่วน ตัดเอา เอ่อ สังเกตเขาสิตัดเอาส่วนอัน รากเขาจะเกิดตรงนี้ รากของอัน เอ่อต้นไม้มันสิเกิดตรงกิ่งตาตรงนี้พี่น้องสังเกตเบิ่งจะเกิดตรงกิ่งตาตัวนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ตัด ตัดเอาสองท่อนนี้ตรงนี้เขาจะเกิดราก ในเครือหนึ่งเนี่ยในเครือหนึ่งเนี่ยเราก็สิสามารถได้ได้หลายลำต้นเลยเนาะเอาตัดทีละตัดออกทีละช่อแบบนี้ โอ้ยสั่น ตัดลง ให้มันกระจายได้จักหน่อย บ่ให้มันได้แบบอยู่ในพื้นที่เดียวกัน จนเกินไป ให้เขากระจายได้เต็มถาด แล้วเราก็จับตรงรากเขาให้มันนั่น โดนความชื้น พลิกตรงที่รากเขา ให้มันโดนความชื้นเพราะว่า รากเขาก็สิได้ออกออกมาตรงนี้ เสร็จแล้วป้อมซ่าสิใส่ตัวแรปแรปอาหาร แรปไว้ข้างเทิงเพื่อป้องกันการคายน้ำของอัน ต้นไม้เฮา ใช้แรปอาหารแรปไว้ข้างบน ป้องกันการคายน้ำ ง่ายๆ เดี๋ยวป้อมซ่าสิเจาะรู เอ่อให้เขาได้มีอากาศ เอ่อเจาะรูนิดนึง ให้เขาได้มีอากาศเข้าข้างใน แล้วเราก็ไปวางไว้ในที่เอ่อ ร่มรำไรไม่ให้เจอแดดมากจนเกินไป นี่ แค่นี้ก็ถือเป็นการเซฟเรียบร้อยของการปักชำดอกเอ่อหัวใจของป้อมซ่าจ้ะการขยายพันธุ์เนาะ แล้วเดี๋ยวประมาณอีกสองเดือน เอ่อป้อมซ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันสิเกิดรากเอ่อหลายขนาดใดเนาะเดี๋ยวอีกสองเดือนมาพบกัน เนาะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วปักชำง่ายนิดเดียวจ้ะพี่น้อง นี่แล้วเราก็ไปวางไว้อ่าในที่ร่มรำไรไม่ให้โดนแดดมากจนเกินไป นี่ เขาก็สิรออีกสักพักหนึ่งจนกว่าเขาสิได้แบบว่าดอกยาวขนาดนี้เนาะมาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าแหน่เด้อจ้าถ้าผู้ใดมักคลิปของป้อมซ่าก็นี่ละ ติดตามป้อมซ่าได้เรื่อยๆเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาแนะนำวิธีหรือเคล็ดลับเกี่ยวกับดอกไม้ให้พี่น้องได้รับชมอีกต่อไปคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ